ในโลกปัจจุบันเนี่ยต้องการพลังงานสะอาดไฮโดรเจนเนี่ยตอบโจทย์พลังงานสะอาดอันนี้ เราได้ออกซิเจนกับน้ำซึ่งไม่เป็นมลภาวะต่อโลก
ตัวไฮโดรเจนเนี่ยมีค่าการนำความร้อนที่ถือว่าสูงที่สุดในบรรดาก๊าซด้วยกัน
ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางใช้โซลาร์เซลล์เป็นการผลิตไฟฟ้าร่วมกับตัวไฮโดรเจน
ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านรักพลังงานแห่งนี้เนี่ยก็จะมาจากระบบกักเก็บพลังงานในรูปแบบก๊าซไฮโดรเจนทั้งหมด
ไฮโดรเจนเป็นพลังงานแห่งอนาคตจริง เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยต้องการพลังงานสะอาด ก็ไฮโดรเจนเนี่ยตอบโจทย์พลังงานสะอาดอันนี้ คือไฮโดรเจนเนี่ยผลิตมาจากน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยสามารถหาได้ทั่วไปในโลก ส่วนผลพลอยได้ที่ใช้เชื้อเพลิงของไฮโดรเจนเนี่ยก็คือเราได้ออกซิเจนกับน้ำ ซึ่งไม่เป็นมลภาวะต่อโลก และในส่วนของตัวเชื้อเพลิงอื่นเนี่ยผลพลอยได้ที่ได้มาก็คือเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งทำให้เกิด global warming ขึ้น ในส่วนนี้คือไฮโดรเจนเนี่ยสามารถนำกลับมาผลิตไฟฟ้าได้ โดยใช้ตัว fuel cell
ครับสำหรับคำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นไฮโดรเจนนะครับผมขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับลักษณะเบื้องต้นของไฮโดรเจนก่อนนะครับคือตัวไฮโดรเจนเนี่ยถือเป็นธาตุที่มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับโดยที่ตัวมันเองเนี่ยจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสครับและที่สำคัญที่สุดก็คือตัวไฮโดรเจนเนี่ยครับมีค่าการนำความร้อนที่ถือว่าสูงที่สุดในบรรดาก๊าซด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่าก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยให้ค่าพลังงานความร้อนได้มากกว่าก๊าซอื่นๆครับจึงว่าทำไมต้องใช้ไฮโดรเจนครับส่วนคำถามที่ว่าไฮโดรเจนหาจากไหนตัวไฮโดรเจนนะครับถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักของน้ำนะครับซึ่งน้ำเนี่ยก็เป็นน้ำทั่วๆไปเลยผมยกตัวอย่างอย่างในโครงการของเราเนี่ยเราใช้น้ำประปานะครับมาผ่านตัวกรอง reverse osmosis หรือที่เรียกว่า RO นะครับซึ่งตัวกรองนี้นะครับมีความละเอียดสูง สามารถกรองตัวโมเลกุลไอออนออกไปได้ครับเพื่อให้น้ำบริสุทธิ์มากขึ้น จากนั้นนะครับเราก็จะนำน้ำที่บริสุทธิ์มากขึ้นเนี้ยไปใช้ในการผลิตก๊าซไฮโดรเจนเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
จริงๆต้องบอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้หลายส่วนนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะยกตัวอย่างการจ่ายไฟฟ้าการรับพลังงานไฟฟ้าของบ้านรักพลังงานของศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางของเรานะครับ ที่มีการใช้ระบบไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนร่วมกับระบบกักเก็บในพลังงานในรูปแบบก๊าซไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งการทำงานของระบบและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นได้เป็น 3 กรณีหลักๆนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือกรณีที่ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยครับผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าความต้องการการใช้ไฟฟ้านะครับ เราจะนำพลังงานไฟฟ้าส่วนเหลือเนี่ยมาผลิตเป็นแก๊สไฮโดรเจน เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานสำรองในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ในกรณีที่2เนี่ยก็คือกรณีที่ระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟฟ้าได้น้อยกว่าความต้องการการใช้ไฟฟ้านะครับ มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ ฝนตกฟ้าครึ้มหรือช่วงที่มีเมฆบังแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยครับก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยที่เก็บไว้ในห้องทางด้านหลังเนี่ยครับก็คือจะนำมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าเซลล์เชื้อเพลิงหรือ fuel cell เนี่ยครับร่วมกับอุปกรณ์แปลงพลังงานไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาจ่ายให้กับบ้านรักพลังงาน กรณีสุดท้ายก็คือกรณีที่3เนี่ยในช่วงกลางคืน กรณีนี้เนี่ยระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านรักพลังงานแห่งนี้เนี่ยก็จะมาจากระบบกักเก็บพลังงานในรูปแบบก๊าซไฮโดรเจนทั้งหมดจนกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าครับ
ของกฟผ.เนี่ยมี2ที่ค่ะ ที่แรกก็คือศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งอันนี้เนี่ยเราใช้ไฮโดรเจนร่วมกับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม ส่วนที่ที่2เนี่ยก็คือที่นี่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลาง เราใช้โซลาร์เซลล์เป็นการผลิตไฟฟ้าร่วมกับตัวไฮโดรเจน ซึ่งทั้งสองที่เนี่ยใช้เป็นพลังงานสะอาด 100% ทั้งสองที่เลย จริงๆไฮโดรเจนเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต่อยอดเป็นทางขนส่งก็ได้ ก็คือทำเป็นรถที่เติมไฮโดรเจนแทน ไฮโดรเจนตอนนี้เนี่ยคือสามารถทำเป็นพลังงานกักเก็บคือแทนตัวแบตเตอรี่ ถ้าในอนาคตไฮโดรเจนจะมีราคาถูกลง ใช้คำว่าถูกลง แบตเตอรี่อาจจะเรียกว่า constant คือราคาอาจจะคงที่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไฮโดรเจนมันถูกพอๆกับแบตเตอรี่แล้ว เราอาจจะใช้ไฮโดรเจนในการที่แทนตัวกักเก็บพลังงาน